ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เบิ่งดูบรรยากาศบ่นะครับ ไปติดตามน้ำทางเหนือเขื่อนนะครับนะ ทั้งติดตามทางเหนือเขื่อน ก็น้ำก็มีไหลลงมาอยู่เรื่อยๆ นะครับ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ก็เริ่มเพิ่มสูงขึ้นอยู่นะครับ แต่บ่มากเกินไป บ่มากเกินที่กำหนดนะครับ ที่เขื่อนอุบลรัตน์นั้นยังรองรับน้ำได้อีกเยอะ แต่ว่ามื้อนี้ Winya ถ่ายคลิปนะครับ วันที่ 7 นะครับ 7 ตุลา พายุเข้าอีกแล้วนะครับ แต่ Winya เลยมาเบิ่งตรงเขื่อนหนองหวาย ตรงน้ำตกเขื่อนหนองหวายนั่นแหละ แปลกหูแปลกตาไปเลยพี่น้อง บ่น่าเชื่อ พาไปตรวจสอบ พาไปสืบสวน สืบเสาะหาน้ำ พาพี่น้องเบิ่งนะครับ มื้อนี้มาอยู่เขื่อนหนองหวายนะครับ แปลกใจมากเลยว่าน้ำเขื่อนหนองหวายนั้นเปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะครับ เบิ่งพี่น้อง บ่น่าเชื่อเลยว่า ตอน Winya มาติดตามคลิปวังเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ตอนฝนตกชุกๆ น้ำตรงนี้ Winya ยืนอยู่นี่บ่ได้นะครับ พุ้นฮอยกั้นน้ำเห็นไหมครับ อยู่เทิงพุ้นนะครับ อยู่หม่องเขาเจ้านั่งทานข้าวพุ้นนะครับ แต่มาเดี๋ยวนี้กลับน้ำอยู่ตำแหน่งแบบนี้ เบิ่งดูพี่น้อง บ่น่าเชื่อเลย มื่นบ่นอนเดี๋ยว Winya สิย่างไปไกลๆ นะ พี่น้องเบิ่งไกลนี่ เป็นหม่องท่องเที่ยวไปอย่างโดยบรรยายเลยพี่น้อง สามารถมานั่งทานอาหาร ชมบรรยากาศได้เลยนะครับ จากน้ำหลายๆ ผ่านมาเกือบครึ่งเดือนกลับมาเป็นสภาพนี้แล้วนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ Winya อยู่ร้าน ตรงร้านกำธรปลาเผานี่นะครับ Winya ลงมานี่ เพราะเป็น FC ตัวยงของ Winya เลยนะครับ บ่น่าเชื่อนะครับ Winya คิดว่าน้ำมันสิไหลโตนต่ำตามตามที่ดอกน้ำฝนตกดูๆ เนาะ บ่น่าเชื่อครับพี่น้อง น้ำบ่หลาย แต่ว่าเขื่อนหนองหวายตรงเขื่อนกั้นน้ำ ทางเจ้าหน้าที่เขื่อนหนองหวาย ทางกรมชลประทาน เพิ่นได้ดันน้ำขึ้นนะครับ อัดลมใส่ท่อดันน้ำเพื่อกักเก็บน้ำ กักเก็บน้ำไว้แล้ว ก็บ่งบอกว่าพายุลูกนี้มาอาจสิบ่แฮงก็ได้นะพี่น้อง อาจสิบ่แฮง เพิ่นเลยกักเก็บน้ำไว้ เพื่อใช้เกษตรกร เพื่อใช้ในการทำประปา หรือว่าเอาไว้เก็บไว้ใช้งานยามบริโภคบริโภคนะครับ แต่น้ำยังเป็นสีแดงอยู่ เพราะว่าเป็นหยังจั่งเป็นสีแดง เพราะว่าน้ำห้วยหนองคลองบึง ในคนลุ่มน้ำพองยังไหลลงมา บ่ว่าสิเป็นห้วยทราย ห้วยคุ้มมุม ห้วยเสือเต้น หรือห้วยเล็กห้วยน้อย ด้านทิศตะวันออก ทางทิศใต้ มีห้วยยาง ห้วยทุ่งโป่ง ห้วยโนนจิกนะครับ ห้วยบง โอ้ย หลายห้วยอยู่ครับ สิไหลลงมาเนาะ ก็ยังมีอยู่ข้างบ่หลายนะครับ แต่มาปีนี้บรรยากาศดีมากพี่น้อง อยากเชิญชวนพี่น้องมาเที่ยวนั่งทานอาหารอร่อยๆ รับบรรยากาศแบบนี้นะพี่น้อง ไปเบิ่งช่วงนั้นเนาะ ขึ้นไปเบิ่งเรื่อยๆ นะครับเนาะ ครับ บรรยากาศแบบนี้ มองในมุมแบบนี้ ณ เวลานี้นะครับ เหมือนน้ำตกมาจากตรงภูเขาต่างๆ นะครับ มันก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับผม เห็นบ่ครับ มันก็ได้บรรยากาศ หรือว่า บรรยากาศที่ดีแล้วก็ความสวยงามก็เกิดขึ้น สร้างความสุขได้ทุกที่ ที่เราไม่กำหนดครับ ขึ้นมาตรงพระลานหิน Winya นึกว่าอยู่ 3,000 โบกพี่น้อง นึกว่าอยู่ 3,000 โบก บรรยากาศตรงนี้สร้างความสวยงามให้เฮาเห็น ณ ตอนนี้ บ่น่าเชื่อนะครับ ฝนตกนำๆ อยู่วังหลายๆ มื้อ ตกอยู่หลายๆ หม่อง กลับเป็นบรรยากาศน่าเที่ยวไปได้โดยบรรยายนะครับ น้ำเขื่อนบรัดเพิ่นบ่ได้ระบายน้ำ น้ำพอง ลำน้ำพองมันก็เลยเกิดความสวยงามขึ้นแบบนี้อย่างที่เห็นครับ นี่ บ่น่าเชื่อครับพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้ Winya ก็บ่ได้เห็นง่ายๆนะครับ <laughs> Winya ก็บ่เคยมาเห็นภาพแบบนี้สักเทื่อ แต่มาเห็นตอนนี้มันสวยงามนะครับ เพราะว่าน้ำมันก็พอมีที่ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ บรรยากาศโขดหิน เต็มหมดเลยครับพี่น้อง ก็คือด้านบนเฮาก็คิดว่าเป็นภูเขาน้ำไหลลงมาเนาะ จากภูเขาสูงๆนะครับ มันก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งพี่น้อง ชมแล้วมันก็สวยงามเพลิดเพลิน สามารถที่มานั่งทานอาหารอยู่บริเวณนี้ได้มากมายเลยครับ สวนอาหาร ร้านอาหารไว้รองรับนักท่องเที่ยวพอสมควรนะครับ ก็ถือว่ามันก็เกิดความสนุกสนานหรือเกิดความสุขกับครอบครัวที่พาเที่ยวก็ได้นะครับเนาะ คนที่มาเที่ยวนะครับ ก็มาได้รับบรรยากาศแบบนี้ ชิลๆจังซี่ มันบรรยากาศสุดยอดอีหลีครับพี่น้อง Winya เห็นแล้ว บ่น่าเชื่อว่าสิมาเห็นสภาพสวยๆงามๆแบบนี้ เอาให้เบิ่งคราบน้ำบางเดือนที่แล้ว บ่แม่นเดือนนะครับ หว่าง 2 อาทิตย์ที่แล้ว อยู่พุ้นน่ะ ยอดไม้เห็นบ่ครับ แดงๆ เห็นบ่ นั่นคือตอนน้ำนั่น ตอนนะ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมา ถ้าพี่น้องติดตามคลิป Winya สิเห็นนะครับ พุ้นเห็นปะ คราบหญ้าแดงๆ เห็นปะ นั่นแหละครับ คือน้ำท่วมนะ เมื่อ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมา ช่วงฝนตกนำๆ ช่วงพายุเข้านะครับ กลับมาตอนเนี้ยวันที่ 7 ตุลา นี่คือวันนี้นะครับ Winya มาถ่ายคลิป มาได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ เพราะว่า Winya สงสัยว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์บ่หลายเกินกำหนด บ่หลายมากเกินไป แล้วเขื่อนหนองหวายสิเป็นจั่งใด เขื่อนอุบลรัตน์นั่นบ่ได้ระบายน้ำสปิลเวย์นะครับ บ่ได้ระบายสปิลเวย์ แต่ระบายในช่องที่ผลิตกระแสไฟฟ้าระบายอยู่แล้วนะครับ เปิดน้ำกระแสไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ มามื้อนี้ว่าสิมาเก็บภาพแบบน้ำสิเป็นจั่งใดแน่ ปรากฏว่ามาเจอแล้ว โอ้โห นี่อะไรมันจะขนาดนั้น ขอชักเชิญชวนพี่น้องเด้อนะครับ มาเที่ยวน้ำตกหนองหวาย ณ ที่แห่งนี้ อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ก็มีน้ำตกแบบนี้ด้วย มันงามเหลือหลาย ขอนแก่นก็มีน้ำตกแบบนี้ น้ำตาดหินแบบนี้ก็มี บรรยากาศสวยงามแบบนี้ก็มี ณ ที่อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น นี่ น้ำถึงว่าเล่นก็เล่นได้นะครับ น้ำบ่ถึงกับเลิกมากนะครับ ติดกับตะแคร่ที่นั่งเลย เห็นบ่พี่น้อง เอาขาหย่อนน้ำได้เลย เห็นบ่ บรรยากาศมาก ร้านนี้เข้ามาถามเพิ่นได้เลยว่า ร้านกำธรปลาเผาอยู่ไส ลองเข้ามาถามเพิ่นเบิ่งครับ เพิ่นติดอยู่กับนี่เลยนะครับ เพิ่นติดอยู่กับพื้นเลย ติดกับน้ำเลย เอาขาแกว่งน้ำได้เลยไหมครับ บรรยากาศเห็นปะ เฮามานั่งชิวๆได้เลยครับ วันนี้วันเสาร์ Winya ถ่ายคลิปนะครับ มื้อวันอาทิตย์พี่น้องก็มาติดตามนะครับ มาเบิ่งก็ได้เด้อ พาครอบครัวมาให้เบิ่งน้ำมันไหลในซอกหินแบบนี้ เฮามาเบิ่งครับ เก็บภาพแบบนี้ เนี่ย มันเกิดจากสิ่งธรรมชาตินะครับ เบิ่งเด้อ น้ำไหลลงมาปะทะโขดหินต่างๆ ไหลลงไปเกิดเสียงดังกันมากมาย เห็นบ่ครับ Winya เห็นแล้ว โอ้โห ประทับใจมาก ใจ Winya นะครับ อยากย่างจังซี่ไปเนาะครับ มันแห่งย่านมันมื่นเนาะพี่น้องเนาะ มื่นล้มมาเสียอันตรายเนาะ ย่างไปร่องกลาง ไปนั่งอยู่ตรงนั้น ไปถ่ายรูปอยู่ตรงนั้น ไปเซลฟี่อยู่ตรงนั้น เก็บภาพบรรยากาศแบบนี้ ผมคิดว่ามันบ่ได้เห็นง่ายๆนะครับ เพราะว่าโอกาสแบบนี้ เวลาจังซี่ เป็นหยังจังว่าเวลาจังซี่ คือช่วงน้ำมันน้ำส่ำนี้ มันสิสวยงามแบบนี้ คันน้ำมากกว่านี้ก็สิบ่เห็นโขดหิน แม่นบ่ครับ โขดหินสิบ่เห็น คันน้ำน้อยกว่านี้ โขดหินก็สิหลาย น้ำก็สิบ่หลาย น้ำสิน้อยๆ แต่ ณ วันนี้นะ ณ ชั่วโมงนี้ น้ำกำลังสวย กำลังงาม สร้างภาพสวยงาม บรรยากาศสุดยอดอีหลีพี่น้องเนี่ย วันนี้วันที่ 7 ตุลา Winya ถ่ายคลิปนะครับ ปล่อยคลิปวันที่ 7 นี่แหละ เดี๋ยวก็ไปปล่อยคลิปออกให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับ หันมามื้ออื่นวันอาทิตย์ พี่น้องก็มาติดตามมาเบิ่งนะครับ มื้อนี้วันเสาร์ มื้ออื่นวันอาทิตย์ หรือสิมามื้อบ่ายๆนี่ก็ได้ วันเสาร์นี่ก็ได้ เดี๋ยว Winya สิลงในคลิปเรียวก็ได้นะ คลิปเรียวทองทองบางเด้อครับเด้อ ช่องทองทองบางนะ คลิปเรียวนะครับเนาะ ก็เข้าไปติดตามเบิ่งนะครับ เฟซบุ๊กนะครับนะ บรรยากาศแบบนี้ ให้พี่น้องเห็นนะครับ สวยงามมากพี่น้อง เดี๋ยวสิย่างหามุมงามๆไปถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ เนี่ยดูพี่น้องเบิ่งดู น้ำมันไหลในโขดหินเห็นปะ ลงมาแบบนี้ ดูดิ โอ้ เขาเจ้าก็ตกแต่งให้ความสวยงามนะครับเนาะ ตกแต่งให้สวยงามเนาะ โอ้ คิดว่า 3,000 โบกไว้พี่น้อง เป็นฮูเป็นหยังไหม ให้เบิ่งดู ถ้าถ่ายเฉพาะตรงนี้เนาะ นึกว่า 3,000 โบกเนาะ แต่ที่ไหนได้ น้ำตกหนองหวายนะครับ เป็นน้ำตกหนองหวายเนาะ น้ำอาจจะเป็นสีแดงนะครับ เพราะว่าน้ำห้วยหนองคองบึงไหลจากห้วยหนองคองบึงยังลงมาอยู่นะครับ มันก็เลยเป็นอาการแบบนี้ ครับ Winya นั่งอยู่โขดหิน เบิ่งดูพี่น้อง เห็นปะ นั่งอยู่โขดหินนำน้ำ เห็นปะเนี่ย เบิ่งดูพี่น้องนะครับ แต่งตัวแบบนี้ สายสืบน้ำนะครับ สายสืบน้ำ <laughs> พี่น้องนะ สายสืบน้ำครับ ก็เลยมาสืบเบิ่งน้ำให้พี่น้องเบิ่ง กลับมาเจอความสวยงามนะครับ เจอความสวยงามที่ไม่คาดคิดนะครับ Winya เห็นแล้วรู้สึกว่า โอ้โห ประทับใจมากนะครับ น้ำตกที่มาโดยบ่ได้รู้มาก่อนเลยนะครับ Winya บ่ได้รู้มาก่อนว่าน้ำ ณ น้ำตกหนองหวายตัวเนี้ย บ่น่าเชื่อว่าจะสวยงามแบบนี้ ณ ตอนนี้นะครับ สวยงามมาก ดูครับ โอ้ สุดยอดครับ นี่ล่ะ โอ้ พี่น้องเอ้ย เห็นแล้วสุดยอด สวยงาม บรรยากาศนะครับเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย บ่น่าเชื่อว่าสิมาติดตามน้ำ แต่จริงๆ นะครับ สอบถามร้านกำธรปลาเผา เจ้าของร้านบอกว่าปกติน้ำมันสิมากกว่านี้ น้ำหลายกว่านี้ ตาดกว่านี้ แม่นบ่ครับ ตาดก้อนหิน สิแนมบ่เห็นก้อนหินหลายปานซี้ เพราะว่าทางเขื่อนหนองหวายได้ดันน้ำ เขาว่าดันลมเข้าในท่อกั้นน้ำ แม่นบ่ครับ กั้นน้ำเพื่อเก็บไว้ใช้ เพื่อ เกษตรกรหรือนำไปบริโภคนะครับ นำไปใช้ต่างๆ ดันขึ้นประมาณ 1 เมตรนะ เพิ่นว่าเนาะ โดยประมาณนะครับ น้ำมันก็เลยลดลง เพราะว่าน้ำมันบ่โตนลงมาหลาย เพราะว่านำน้ำเข้าไปสู่คลองชลประทานทั่วไปเนาะ น้ำก็เลยลดลง มันเลยเกิดความสวยงามแบบนี้เกิดขึ้น พอน้ำตรงนั้นบ่ได้ลงมาหลาย มันก็เลยเกิดการนะครับ น้ำลดลงอย่างกระทันหัน แล้วก็เลยเกิดภาพแบบนี้ให้พี่น้องเห็นนะครับ นะ โอ้ สวยงามเลยครับ สวยงามนะครับ Winya ก็ขอเรียนเชิญนะครับ พี่น้อง ใน ณ เดือนนี้ เดือนตุลาเฮานี่แหละ ปลายฝนต้นหนาวนี่แหละ สิฮอดแล้วเนี่ย คิดว่าน่าสิสร้างบรรยากาศให้พี่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชม มานั่งทานอาหาร รับบรรยากาศแบบนี้นะครับนะ ก็ลองมาเบิ่งนะครับ มาสัมผัสเบิ่งนะครับ Winya มาโดยบังเอิญมาเห็นแบบนี้นะครับ คันบ่มามื้อนี้อาจจะเสียใจไปตลอด Winya ได้มีโอกาสมาเก็บภาพแบบนี้ให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องอยากเบิ่งยามใดก็มากดเข้าในช่อง YouTube Winya นี่แหละ Winya พาเที่ยวนี่ก็สิได้เห็นภาพแบบนี้อยู่ตลอดไปนะครับ เพราะ YouTube จะเก็บภาพเหล่านี้ไว้ให้ FC ดูอยู่เรื่อยๆ นะครับ ถ้าเหนื่อยวันไหน ท้อมื้อใด หรือโอกาสฮ้อนเดือนหน้า ไอ้เมษาฮ้อนๆ คิดถึงภาพ Winya ตอนนี้ ณ ตอนนี้ ก็สิเย็นสบายแม่นบ่ครับ <laughs> นะครับเนาะ เนี่ยนะครับ บรรยากาศนะครับ โอ้ เห็นแล้ว คันฮ้อนๆ นี่ แต่ตอนนี้ลมวีวีนะครับ พอพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งขี้ฝ้าจะเข้า เบิ่งขี้ฝ้านะครับเด้อ เบิ่งขี้ฝ้า มืดตึ๊บเลยเห็นบ่ พายุวันเพิ่นว่า แสดงว่าพายุมันสิเข้ามาอีก แต่บ่ฮู้ว่าสิเข้ามาน้อยส่ำใด มาแฮงส่ำใดนะครับ Winya ก็สิเกาะติดน้ำให้พี่น้องเบิ่งอยู่บ่เซา ขอให้พี่น้องเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ให้ Winya ไปเรื่อยๆ เป็นกำลังใจให้ Winya ไปเรื่อยๆ นะครับ Winya ก็สิเฮ็ดคลิปดีๆ ออกมาให้พี่น้องเบิ่งแบบนี้เรื่อยๆ นะครับนะ Winya ก็ดีใจและขอบคุณนะครับ พี่น้องที่ให้กำลังใจ Winya นะครับ เป็นกำลังใจก็ติดตามคลิป Winya มาตลอดนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจกันไปครับ สิมีแฮงเฮ็ดคลิปงามๆ นะครับ มีดงหญ้าน้อยๆ อยู่นี่ เบิ่งดูบรรยากาศบ่ โผล่ขึ้นไปก็แม่นน้ำตกจังซี้แม่นบ่ครับ เนี่ย ไหลลงมาสิก็สิมาเจอน้ำตกน้อยๆ อีกมุมหนึ่งอยู่นี่ สำหรับความสวยงามอยู่หม่องนี้นะครับ เฮานั่งทานอาหารอยู่ตรงนี้ ร้านกำธรปลาเผาอยู่ตรงนี้ เฮามานั่งทานอาหารอยู่ตรงนี้ สั่งอาหารเพิ่นแล้วก็ลงมาทานอยู่นี่ เราเห็นบรรยากาศแบบนี้ พาครอบครัวมาเลยครับเด้อ พาครอบครัวมานะครับ ณ ตรงนี้ บรรยากาศแบบนี้นะครับ ให้พี่น้องได้เห็นนะครับ Winya ก็มาเก็บภาพเหล่านี้ให้พี่น้องเบิ่งว่าความสวยงามมันเกิดขึ้น เดี๋ยวเก็บภาพงามๆ เบิ่ง เห็นไหมครับ ความสวยงามนะครับนะ Winya จะเก็บทีละมุมทีละช็อตไปเบิ่ง เพราะว่าอยากให้เป็นภาพที่เก็บความทรงจำไว้ดีๆนะครับเนาะ ถ้าเกิดว่าพี่น้องเมื่อยๆเหงาๆอยากเห็นภาพน้ำตกงามๆแบบนี้ก็เก็บไว้ในช่อง YouTube Winya พาเที่ยวนี่แหละ แต่พี่น้องมาเปิดเบิ่งยามใดก็สิเห็นยามนั้นเนาะ เห็นบ่ น้ำมันก็ตกในเขือบหินลงมาแบบนี้ เห็นปะ มันก็เป็นสร้างบรรยากาศเลยครับ เห็นปะ ลัดลอดลงมาในเขือบหินแบบนี้ ลัดเลาะลงมาแบบนี้ ถ้าน้ำใสๆนี่ผมว่ามันคงจะสวยงามนะครับ เอาบรรยากาศนะครับนะ ครับผม นี่แหละครับ เห็นความสวยงามแล้วอดใจบ่ได้นะครับ ภาพนี้ Winya ก็เลยเก็บไว้ให้พี่น้องเบิ่งในช่อง YouTube Winya พาเที่ยวนี่แหละ ถ้าพี่น้องอยากเบิ่งก็เข้าไปเบิ่งนะครับ น้ำตกหนองหวาย เขื่อนหนองหวาย ตำบล มันอยู่ในตำบลน้ำพองนะครับ อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะ บรรยากาศแบบนี้ ณ เวลาจังซี่บ่เจอง่ายๆนะครับ
สวัสดีครับ
เหตุการณ์แบบนี้
ก็
ครับ คือ เอาพี่น้อง
คลิป
ลักษณะคิดว่า
ที่ผ่านมาว่าหั่นนะครับ
มันสวยเลยบรรยากาศอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
Winya กำลัง
Winya
ถ่ายคลิป ที่ถ่ายคลิปมื้อนั้น
FC ใหม่ๆเข้ามากดกระดิ่งให้เลยนะครับเด้อ
4 ตุลานะครับ
ติดตามให้จบแน่สวัสดีครับ
มื้อนั้นนะครับ วันที่ วันที่ 7 ตุลา โทษที โทษทีนะครับ ตุลานะครับ บ่ ขออภัยครับ
เนาะ
อันนี้คือคลิปต่อมา
นะครับก็ขอบคุณ FC ที่เพิ่นแนะนำมา บอกว่าให้บอกวันที่แน่
ประกาศ
ให้บอก
ระบายน้ำ
เวลานำแน่สินะครับนะ ก็ขอบคุณเพิ่นนะครับ ก็สิมีหลายคนอยู่ในหว่านแห
คือผ่านมา
นั่นเลยบ่
คือคลิปก่อนนะครับ
คนหนึ่งหว่านได้ปุ๊บ คนหนึ่งก็ไปสวมกันแทนกันไหมครับนะ
คลิป
คือสิสับเปลี่ยนกันหว่านเนาะ
มีภาระ
ผู้หว่าน
นะครับ อะไร
ผู้หว่านก็ขึ้นไปปลดปลา ผู้หว่านทีหลังก็ต่อมา
ห่างกันบ่จักมื้อนะครับ
เอ๊ะ เบ็ดดึกนะครับ ดึกแล้วสิ
คอยติดตามเบิ่งนะครับ
เบ็ดเกี่ยวนะครับนะ
ครับ คอยติดตามเบิ่งครับ
เอาลองเบิ่งครับ
ติดตามจบเลยนะครับเด้อ ติดตามจบเลยนะครับ ก่อนได้หลัง
มันก็เป็นวิกฤต มันเป็น เขาเอิ้นว่าเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮา มีน้ำ มีน้ำ มีปลา แม่นบ่ครับ เขาเจ้าก็ต้องหา คันน้ำบ่มีปลาสิมาแต่ไส แม่นบ่พี่น้อง เว้าซื่อดอก เอานี่ เขาเจ้ากำลังสิหว่านกัน ก็หมายถึงที่ Winya บอก ปลามันสิขึ้นตรงๆ บ่ได้ เพราะว่าน้ำมันแห้ง ว่าปลามันสิเลาะข้างๆ ขึ้นมา ในเมื่อมันโดดขึ้น โดดขึ้นเป็นพักๆ เห็นบ่ โดดขึ้นพักมันบ่ได้ เห็นบ่ น้ำแห้ง มันก็สิมาเฟียอยู่ช่วงนี้แหละครับ ช่วงที่น้ำบ่แห้งมันสิมาหลบอยู่แถวนี้เนาะ เอาเบิ่งดูครับ โอ้โห โอ้ ได้ปลานั่นน่ะ แม่นอีหลีครับ นั่นได้ปลา เห็นบ่น่ะ เขาเจ้าดึกไปดึกเบ็ดเกี่ยวไหมครับ เบ็ดเกี่ยวเนาะ เขาเจ้าเอิ้นเบ็ดเกี่ยว นี่หว่านแล้วนะครับ เอา ผู้นั้นหว่านปุ๊บ ก็สิมาเข้าแถวเข้าคิวกันนะครับ หว่านนะครับ เอาเบิ่งผู้นี้สิได้บ่นะครับเนาะ เอาเบิ่ง มันเป็นวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮาก็หาอยู่หากินแบบนี้แหละนะครับนะ อันได้หลายก็ไปเอียบตากแดดนะ คันได้หลายอีหลีก็ขายได้พุ้นล่ะเนาะ เป็นรายได้ก็ได้นะครับ เป็นรายได้นะครับ โอ้ย ติดอีกแล้วนะครับ ติดอีกแล้วนะ ได้นะครับ ได้ปลา ได้ปลา ดึกเบ็ดไหมครับ เห็นปะ ดึกปุ๊บไปก็ลากมาแม่ เบ็ดมันสิเกี่ยวปลาขึ้นมาเนาะ โอ้ แหนี่บ่ติดครับ แหนี่บ่ติดนะครับ มันก็สิเป็นบาดๆ นะครับ เอาเด้อเบิ่งเจ้านี่ ปรับ เอ๊ะ Winya เข้าใจว่ามันเป็นพะลานหินอยู่หม่องตรงนี้นะ พะลานหินอยู่ตรงนี้ ตรงหั้นสิเป็นน้ำโตนลงเป็นพักเนาะ นี่นะครับ Winya มื้อนี้ถ่ายคลิปวันที่ 27 เด้อครับ 27 ตุลาเด้อ ให้พี่น้องจำไว้นะครับ หลังจากนั้นมา ถ้าเกิดว่าน้ำมันลดลง เอ้า มันคือได้ดูแท้ ผู้ดึกเบ็ดเห็นไหมครับ โอ้ บ่ติดนะครับ บ่ติด แต่ว่าปลาสิขึ้นมาซ้ออยู่ ปลาแหนก็บ่ติดนะครับเนาะ มันก็สิปลามาอาจสิตื่นคนก็ได้เนาะ คนแรกได้อยู่ คนที่สองมาอาจสิบ่ได้ มันได้ตื่นคน นี่แหละครับ มันเป็นวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮาเนาะ ต้องทำมาหากินแบบนี้นะครับ นี่ เห็นดู โอ้ พี่น้อง เนี่ย นะครับ ยามมื้อแลงปลาสิขึ้นหลายเด้พี่น้อง เห็นกำธรร้าน เจ้าของร้านกำธรปลาเผาเพิ่นบอกเนาะ คันน้ำมันลดลงกว่านี้ ปลาก็สิต้อมไหมครับ โฮมกัน แล้วก็แล่นขึ้นมาในช่องเนาะ คันน้ำหลายๆ สิมันสิกระจายกัน เพราะน้ำมันกว้างนี่ ปลามันสิแล่นได้ทุกหม่องนะครับเนาะ Winya บ่มั่นใจว่าฝนมันสิหยุดบ่พี่น้อง ฝนมันฟ้าเหลี่ยมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ข้างหลัง Winya ทางด้านทิศตะวันตกเนาะ ผู้ใดเกี่ยวข้าวดอช่วงนี้ก็ โอ้ย ลำบากเลยพี่น้อง ตากข้าวบ่ได้เนาะ นี่ล่ะครับพี่น้อง Winya พาเที่ยวก็สิพามาเกาะติดสถานการณ์น้ำดูแบบนี้ล่ะนะครับ หลังจากน้ำเบิดแล้ว หน้าแล้งเฮาจั่งไปเที่ยวหม่องอื่นเนาะ อันนี้เขาเจ้าก็สิมีวิธีการดึกครับ ครับ โอ้ เบ็ดเป็นลาว เบ็ด โอ้ หลายครับ ปึ๊บ เขาเจ้าดึกไปนะครับ เอาลองเบิ่งนะครับ เนี่ย เดี๋ยวก็ดึง โอ้ เฟี้ยงไปแล้ว ดึงเบ็ดก็มา คือเบ็ดเขาเลย เบ็ดลากนี่ ลากเบ็ดนะครับ ลากเบ็ด สองคนเลยนะครับ Winya มาถ่ายอยู่นี่ เขาเจ้าสิว่าบ่เนาะ เอา เดี๋ยวถอยมาจักหน่อยเนาะ เขาเจ้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ เอานะครับ เป็นวิถีชีวิตของคนเฮาเนาะ เฮามาหากิน คนอีสานบ้านเฮา แต่ส่วนมากก็คนอีสานบ้านเฮาเนี่ยหากินแบบนี้เนาะ มันก็บ่ต้องใส่เหยื่อ ก็คือดึกไปนี่ปลาอาจสิลอยมานะ อาจสิเป็นหมู่เป็นกลุ่มสินะครับ มันก็สิติดได้ เห็นบ่ครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอ้ น้ำมันแห้งเด้เนาะ มันก็สิพัดไปเรื่อยๆ เด้เนาะครับเนาะ ครับ เขื่อนหนองหวายนั่นก็น้ำก็เริ่มยุบลงอยู่ครับ เพราะว่าน้ำข้างล่างบ่มีหนุนขึ้นมาแล้วนะครับ อยู่เทิงสองคนอยู่เทิงปานใดอยู่เด้ครับ ได้ปลาติดอยู่เนาะ นะครับ นี่นะครับ เอา Winya พามาเบิ่งน้ำนำ เบิ่งผู้ตกปลานำ ผู้หว่านแหนำ ทูอินวันนะครับ เบิ่งน้ำ ได้เห็นคนตกปลาพร้อม ได้ปลาพร้อมเนี่ยนะครับ มันก็เป็นวิถีชีวิตเขาเจ้าเนาะ นะครับ มันก็ทันสมัยขึ้นมา การหาอยู่หากินนะครับ แต่กี้บ่มีได้เบ็ดดึงสิ สมัยก่อนนี่บ่เคยมีนะครับ มีแต่หว่านแหเอา คุมื้อมีลูกตุ้มดึง โอ้ย พูดแล้วดึกคือเครื่องครับ เครื่องพอง เอ้ย มันคือบ่ติดเนาะ มันคือบ่ติดไม้ติดไหลเนาะ นะครับ
มันก็บรรยากาศดีนะครับเนาะ สมมุติเฮามานั่งสั่งอาหารแล้วมานั่งอยู่โต๊ะแบบนี้ เบิ่งน้ำเนาะ บึ้ม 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 เห็นปะ กะมานั่งได้ครับ วันเสาร์อาทิตย์ก็มาได้เลย หรือวันธรรมดาก็ได้ครับ พี่น้องว่างก็มาครับ เพิ่นก็เฮ็ดโต๊ะรองรับไว้ ให้เฮามานั่งบรรยากาศนะครับ เอารถจอดไว้เทิงอะ รถจอดที่จอด รถจอดเยอะแยะเลยนะครับ ชมบรรยากาศแบบนี้เห็นปะ นะครับ สวยงามนะครับ ก็สวยงาม ฮ่มธรรมชาติเลยครับ เนี่ย ฮ่มศึกษาต้นบักใหญ่เนี่ย เนี่ย เบิ่งดู ฮ่มเย็นสวยๆ เลยนี่นะครับ ฮ่มเย็นสวยๆ เลยนะครับ มีของร้านลุงหนวดเฮาร้านหนึ่ง แล้วก็ของกำธรปลาเผาอีกร้านหนึ่งนะครับ อยู่ติดๆ กันนะครับ ก็มาอุดหนุนกันนะครับ มาอุดหนุนกัน มานั่งชมบรรยากาศแบบนี้ กินอาหารอร่อยๆ แล้วชมบรรยากาศ น้ำโตนบึ้มๆ เสียงน้ำบึ้มๆ และ